The best setter
เซตยอดเยี่ยมครับนุศราของเราครับ
Nootsara Thailand.
เสร็จแล้วเธอก็ต้องไปตุรกีครับเดือนสิงหาคมนี้นี่ขนาดไม่สมบูรณ์นะครับ ข้อเท้าเจ็บมาเมื่อ 16 วันที่แล้วยังไม่หายดีหมอไม่อยากให้ลงโค้ชก็ไม่อยากให้ลงแต่บอกว่าหนูอยากเล่น บอกว่า แฟนๆอยากดูก็อยากจะเล่นให้ดู ดูในสนามตัวเล็กแต่พอยืนเทียบกันแล้วนี่ตัวใหญ่เลย สูง 168 ถึง 72 นุศรา ตัวสูงเลยครับ ดูในสนามนี่ตัวเล็กก็ยืนเทียบกัน180 183รู้สึกจะ168แม่อินเตอร์มากครับจับมือกับคนที่มาก่อนทุกคน
ที่ต้องตบหัวเสาทางด้านขวา
ก็สมราคาทั้งนั้นนะครับเพราะทุกคนแล้วหน้าตาแบบสบายสบาย อารมณ์ดี
ครบแล้วครับ7ตำแหน่ง
นาตาเลียเนี่ยอายุ27สูง183นะครับ ของเราเตี้ยกับเพื่อนเลยครับ168นะครับ เล็กกว่าเพื่อนน้ำหนักก็น้อยกว่าเพื่อน แต่ว่าเธออยู่ในระดับโลกนะครับเพราะว่าเธอไปอยู่เฟเนบาเช่แล้วคราวนี้ อยู่ทีมเดียวกับคิมซึ่งเป็นสุดยอดฝีมือตัวตี
ของเกาหลีใต้
ครับ อยู่ทีมเดียวกัน
The next award will be presented by Mr. Ong Potion, Senior Vice President of Bangkok Entertainment, Thai Television Channel 3. The best opposite spiker, Lonneke Slöetbeek, number 10 from the Netherlands. The award and check will be presented by Dr. Anna Elwani, FIVB Executive Vice President and Treasurer, African Volleyball.